ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนการเตรียมตัวไปลอยกระทง วันลอยกระทงใกล้เข้ามาแล้ว นายแมวก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปร่วมสืบสานประเพณีไทยแบบ New Normal เพื่อให้ปลอดภัยจากโควิดกัน ก็อยากให้เตรียมตัวตั้งแต่การหาข้อมูลว่าสถานที่ที่เขาจัดงานจัดกิจกรรมแล้วก็มาตรการอะไรเบิ้ง มีอันไหนที่ต้องจองคิวล่วงหน้าหรือจองคิวออนไลน์ก็จองไป เขามีการจำกัดคนเข้างานไหมที่ได้กำหนดเวลาไปได้ถูก ถึงวันงานก็ต้องดูอาการเจ้าของหรือคนในครอบครัวถ้าเกิดมีใครก็ไม่ต้องไปดอกเด้อให้พักผ่อนแล้วก็ไปหาหมอ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมเตรียมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าถ้าที่ให้ดีก็พกสำรองไปเผื่อจะให้ดีกว่านั้นก็พกเจลล้างมือไปดาอย่าไปหวังน้ำบ่อหนา ต้องรู้ว่าก่อนเข้างานผู้จัดก็ต้องวัดไข้สอบถามอาการป่วยแล้วก็ให้ลงทะเบียนก็ให้ความร่วมมือกับทางผู้จัดดาเด้ออย่าหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืน ในงานเขาก็ให้ใส่หน้ากากตลอดอย่าถอดถ้าไม่จำเป็นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนจับหน้าตาหรือปากอยู่ห่างกันตามที่เขาจัดไว้อย่าไปรวมกลุ่มแออัดยัดเยียด อย่าไปโกรธอย่าไปเคืองหน้าเวลามีเจ้าหน้าที่เขาจะมาคอยตักเตือนเขาเป็นห่วงอยากให้เราทำตามมาตรการ แต่ว่าถ้าคนไหนดื้อหลายเขาก็จิจับดำเนินคดีเด้อครับพี่น้อง จบตอน